อะไรอะชบา
ฉันมีเซอร์ไพรส์จะให้แกเป็นของขวัญวันแต่งงานนะ
ฮะ อะไรอะ ใครอะ ชบา
พี่โกครับ
แน็ก เออคือพี่มาเช็คความเรียบร้อยของที่นี่น่ะ
อ๋อ ขอบคุณมากนะครับพี่ชาย
แน็ก แกจะเข้าไปเหรอไม่ได้
เซอร์ไพรส์
เมื่อกี้ใครจูบฉันอะ
ก็แน็กไง
แน็กเหรอ
อืม
แต่ฉันว่ามันแปลกๆอะ
แกคิดมากนะ แน็กเขาอะ ยังเห็นหน้าแกไม่ได้ไงเพราะยังไม่ถึงเวลาแต่งงานแต่ว่าเขาอดใจไม่ไหว เนี่ยเขาเป็นของขวัญที่เขาอยากให้แกอะ
ทำไมล่ะครับ
ก็ โบราณเขาว่าไว้อะว่าถ้าเจ้าบ่าวเจอหน้าเจ้าสาวก่อนเข้าพิธีอะมันจะไม่เป็นมงคลมันจะโชคร้ายเอา แกคงไม่อยากให้งานแต่งแกพังใช่ไหม
ไม่หรอกครับพี่ ใครมันจะไปอยากให้งานแต่งตัวเองพังล่ะ แต่ผมอะ อยากเข้าไปคุยกับเมย์แค่แป๊บเดียวเอง นะครับ
ไม่ได้ ยังไงก็ไม่ได้ แน็ก เออ คือ พี่มีเรื่องจะสารภาพอะ คือ
เออพี่โก ข้างในมันมีปัญหาอะไรกันแน่
มันไม่มีปัญหาอะไรหรอกแต่ พี่กับชบา มาตรวจดูความเรียบร้อยของที่นี่ แล้วเมยอ่ะ กลับมาจูบปากพี่น่ะสิ
ฮะ
พี่รู้นะ ว่าตอนนี้อ่ะมันไม่ใช่เวลาที่ควรพูด พี่ก็เป็นพี่ชายแก พี่เข้าใจนะเว้ยแต่ พี่อยากให้แกใจเย็นๆก่อน ไม่อยากให้แกพังงานแต่งของแก แน็ก แน็ก
แน็กคุณจะรีบเข้ามาทำไมอ่ะเขาไม่ให้เจ้าบ่าวเจอหน้าเจ้าสาวนะ
ชบา เธอออกห้องไปก่อน ฉันมีเรื่องจะคุยกับเมย
อืม
มีอะไรเหรอ แล้วทำไมทำหน้าโกรธแบบนั้นน่ะไม่หล่อเลย
อย่ามาทำตัวใส่ซื่อหน่อยเลยเมย
ฉันทำงานเรียบร้อยแล้วอะ ไหนล่ะ ค่าจ้าง
ทำได้ดีมาก อ่ะ ค่าจ้างเธอ
ขอบคุณค่ะ แล้วไว้ครั้งหน้า ร่วมงานกันใหม่นะคะ
เธอทำแบบนี้กับฉันได้ไงอะเมย เธอจูบกับพี่ชายฉัน ในวันแต่งงานของเราเนี่ยนะ
ฉันจะไปทำอย่างนั้นทำไม ฉันไม่ได้จูบนะแน็ก ยังไม่มีใครเข้ามาในห้องเราเลย
เธอยังกล้ามาโกหกอีกเหรอ ในเมื่อหลักฐานมันคาปากเธอขนาดเนี้ย ลิปเลอะเต็มปากยังกล้ามาโกหกไม่ได้จูบอีก คงจะจูบกันดูดดื่มน่าดูแล้วนะ
ก็เมื่อกี้นายเข้ามาไม่ใช่เหรอ ชบาเขาปิดตาฉัน แล้วก็บอกว่านายเป็นคนจูบอ่ะ เป็นของขวัญก่อนที่เราจะแต่งงานกันไง
พอเถอะ เธอหยุดโกหกฉัน แล้วหาข้ออ้างที่มันฟังไม่ขึ้นมาโกหกกันได้แล้ว
แต่ฉันไม่ได้จูบจริงๆนะแน็กฉันจะไปจูบพี่ชายคุณทำไม ฉันรักคุณจะตายอ่ะ ฉันไม่มีทางทำแบบนั้นหรอก
นี่เธอแยกไม่ออกเลยเหรอ ว่าอันไหนจูบฉัน อันไหนจูบของพี่ชายฉันอะ
นายต้องเชื่อฉันนะแน็ก ฉันไม่ได้จูบพี่โกจริงๆ ฉันรักนายคนเดียวฉันไม่มีทางทำแบบนั้นนะ จริงๆ นายต้องเชื่อฉันนะ
ไม่ต้องมาร้องไห้ ฉันรักเธอขนาดไหน ทุ่มเทกับเธอให้ขนาดไหน สุดท้าย วันนี้จะได้แต่งงานกัน เธอกลับมาทำเรื่องแบบนี้กับฉันเหรอ แล้วเธอคิดว่าเธอทำเรื่องอัปปีแบบนี้ งานแต่งงานของเราอ่ะ มันยังจะจัดได้เหรอ
ฉันไม่ได้ทำนะ ฉันไม่ได้จูบกับพี่โกจริงๆนายต้องเชื่อฉันสิ ตลอดเวลาที่คบกันมา ฉันรักนายขนาดไหนก็รู้
โอ้ยพอ
เมย ถึงเวลาเข้าพิธีแล้วนะ ไปะ
ชบา ทำไมที่นี้หน่อยสิ
มีอะไรกันเหรอ
เธออธิบายให้นายฟังทีอะ เธออยู่กับฉันตลอดเวลาไม่ใช่หรอ บอกไปสิว่าเธอเป็นคนปิดตาฉัน แล้วนายก็เข้ามาจูบอ่ะ
ชบา เธอบอกให้ฉันชื่นใจหน่อยสิ ว่าสิ่งที่เมยพูด มันคือเรื่องจริง
ไม่จริงนะแน็ก เมย เธอพูดบ้าอะไรของเธอฉันไม่รู้เรื่องนะ
ชบาทำไมเธอพูดแบบเนี้ย บอกไปสิว่าที่ฉันพูดมันเป็นเรื่องจริงอะ
ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าเธอจะใส่ร้ายฉันแบบเนี้ย แน็ก ความจริงก็คือเมยเล่นชู้กับพี่โก แล้วก็จูบกับพี่โกในวันนี้ จริงๆแล้วอะ เมยเขาแอบคบกับพี่โกมาตั้งนานแล้วนะ แต่พอเขารู้ว่าวันนี้จะต้องแต่งงานกับนายอะ ก็เลยจูบสั่งลากัน แต่ฉันคิดว่าในอนาคต ก็คงกลับไปเล่นชู้เหมือนเดิม เพราะว่าในช่วงเวลาที่เมยคบกับนาย ก็แอบคบกับพี่โกเหมือนกัน
ไม่ใช่นะแน็ก ชบาเธอเป็นเพื่อนฉันนะทำไมเธอพูดแบบเนี้ยหยุดใส่ร้ายฉันสักที
ก็มันเป็นเรื่องจริงอะ
นายต้องเชื่อฉันนะฉันไม่ได้ทำจริงๆ
เมย เธอนั่นมันสกปรกจริงๆ ไม่คิดไม่ฝันเลย ว่าคนหน้าตาดีๆอย่างเธอ จะนิสัยชั่วขนาดนี้
แน็ก เพราะฉันอธิบายก่อนฉันไม่ได้ทำนะ ชบาบอกนายเขาไปสิ
พอเถอะเมย ต่อจากเนี้ย เธอจะเป็นผู้หญิงที่ฉันไม่รู้จักอีกต่อไป
แน็ก
ความรักของเราที่ให้กันได้จบลง เมื่อได้เห็นเธอกับเขา เดินจูงมือจากฉันไป จะบอกกันว่ารักฉันจนหมดใจ
แน็ก แน็กฟังพี่อธิบายก่อนนะ
แต่ความจริงที่ฉันเจอ
แน็ก
ไม่ใช่ เลย
ชบา ทำไมเธอถึงพูดแบบนั้นน่ะ ฉันเป็นเพื่อนของเธอนะ ทั้งที่เธออยู่ที่นี่ รู้ความจริงทุกอย่างอะ ทำไมเธอถึงพูดแบบนั้นออกไป
ก็เพราะฉันชอบแน็กไง แล้วก็บอกตามตรงเลยนะว่าเธอกับแน็กอะ มันไม่มีอะไรเหมาะสมกันเลยสักอย่าง แน็กควรจะได้ผู้หญิงดีๆแบบฉันนี่ ไม่ใช่ผู้หญิงอย่างเธอ จริงๆวันนี้งานแต่งพังก็ดีนะ เป็นไงล่ะ สุดท้าย ก็ไม่ได้แต่ง
เธอรีบออกจากบ้านฉันไปเดี๋ยวนี้เลยนะ อย่าให้ฉันมาเห็นหน้าอีก นับตั้งแต่วันนี้ ความเป็นเพื่อนของเราอะขาดกัน
แล้วคิดว่าฉันเคยคิดว่าแกเป็นเพื่อนเหรอฮะ สำหรับฉันอะ แกไม่เคยเป็นเพื่อนฉัน แล้วฉันออกไปแน่ ไม่ต้องไล่หรอก อุ๊ย งานแต่งพังอะ
เมย มันเป็นอะไรอ่ะ
พี่โกทำแบบนี้ทำไมอะ ไม่ถามเลยพี่ทำแบบนี้ทำไมได้ยังไง
เมย คุณพูดอะไรอ่ะ พี่ไม่รู้เรื่อง
พี่อย่ามาแกล้งโง่หน่อยเลย ที่พี่ทำทั้งหมดอะ พี่พังงานแต่งของไม้ วันนี้มันควรเป็นวันที่ไม้มีความสุขที่สุดในชีวิต พี่มาพังงานแต่งของไม้ได้ยังไง
เมย ที่พี่ทำไปทั้งหมดอ่ะก็เพราะว่าพี่รักเมยนะ
รักเหรอ
เมย พี่รักเมย พี่คิดถึงเมย พี่นอนฝันเห็นเมยทุกวัน พี่ชอบหุ่นเมย ชอบทุกอย่างที่เป็นเมย เมย เมยให้โอกาสพี่สักครั้งนะ
มึงเป็นโรคจิตหรือเปล่าเนี่ย มึงรีบไสหัวจากห้องกูไปเดี๋ยวนี้เลยนะ เอาไป
เมย
ออกไป
เออคุณแน็กคะ หนูมีเรื่องจะคุยกับคุณแน็กค่ะ
ฉันไม่ว่าง
เออแต่คุณแน็กคะ หนูรู้ว่าเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นนะคะ
ก็บอกแล้วไงว่าฉันไม่ว่าง
แต่คุณแน็กคะ ฉันสามารถอธิบายให้คุณแน็กฟังได้นะคะ
นี่เธอต้องการอะไร ต้องการที่จะซุบซิบนินทา ทุกเรื่องในบ้านหลังนี้เหมือนที่ผ่านมางั้นเหรอ หน้าที่ของเธอ เธอมีหน้าที่แค่ทำความสะอาดบ้านหลังนี้ แต่ถ้าเธอยังยุ่ง และคิดจะยุ่งเรื่องของชาวบ้านอย่างเงี้ย เธอก็ลาออกไปนินทาชาวบ้านข้างนอกนู่น
แต่คุณแน็กคะ
บอกให้ออกไปไง พูดไม่รู้เรื่องอะ
อย่าออกไป ฉันไม่อยากเจอใครตอนนี้ มีอะไรเหรอเชอแตม
เออ คุณเมยคะ ฉันมาลาคุณเมยค่ะ
เธอจะไปไหนอะแตม
เออ คุณแน็กเขาไล่ฉันออกแล้วนะคะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ เมื่อกี้เขาเพิ่งมายกเลิกงานแต่งของฉันกับเขาอะ แล้วนี่ยังจะไล่เธอออกอีกเหรอ เขาคิดว่าฉันนอกใจเขา คิดว่าฉันแอบคบกับพี่โก แต่ฉันไม่เคยคิดที่จะทำอย่างนั้นเลยนะเชอแตม ฉันพยายามจะอธิบายแล้วว่าแต่เขาก็ไม่เชื่อฉันเลยอะ วันนี้มันเป็นวันที่แย่ที่สุดในชีวิตฉันเลย
คุณเมยคะ ฉันเชื่อว่าคุณเมยไม่ใช่คนแบบนั้นนะคะ เพราะฉันเห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง ฉันพยายามที่จะอธิบายให้คุณแน็กฟังแล้ว แต่คุณแน็กไม่ยอมฟังฉันเลยอะค่ะ ฉันมีหลักฐานค่ะคุณเมย ฉันเป็นคนถ่ายวิดีโอไว้
หลักฐานอะไรอะ
นี่ค่ะคุณเมย
ขอบใจจริงนะเชอแตม งั้นเดี๋ยวฉันจะรีบส่งให้แน็กนะ ขอบใจเธอมากเลยนะ
ได้ค่ะ
ขอบใจจริงๆ
เมยครับ นายขอโทษนะ ที่เข้าใจเมยผิดอะ
ฉันก็ต้องขอโทษคุณเหมือนกันนะคะที่ทำให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นนะ แต่มันไม่สำคัญเลยอะตอนนี้คุณรู้ความจริงแล้วนี่ คุณรู้แล้วใช่ไหมว่าฉันรักคุณแค่ไหนอะ
ผมก็รักคุณมากนะครับ ขอโทษนะ แต้ม ฉันก็ต้องขอโทษเธอด้วยนะ ที่ ฉันอารมณ์เสียใส่เธอ และทำนิสัยแย่ๆแบบนั้นกับเธอไปอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันอยากช่วยจริงๆค่ะ
เธอกลับมาทำงานกับเราได้ไหม
ได้ค่ะคุณเมย แต่ คุณเมยจะเพิ่มเงินเดือนให้ใช่ไหมคะ
ได้สิ
ขอบคุณค่ะ
นะคะ แล้วพี่โก จะทำยังไงกับเขาดีอะ
ผมรู้แล้ว ว่าเราจะใช้วิธีไหน จัดการพี่ชายของผมดี
ฮัลโหลพี่โก
ฮัลโหลเมย
เมย์กำลังจะถอดชุดแต่งงานแต่ถอดไม่ได้อ่ะพี่โกมาถอดให้เมย์หน่อยได้ไหมคะ
ได้ได้ เดี๋ยวพี่จะรีบขึ้นไป
เมย์จะรอพี่ที่ห้องนะคะพี่โก
เมย เฮ้ย
พี่โก พี่โกทำไมมานานจังเลยอะ ไม่มีอะไรตื่นเต้นตื่นเต้น ให้พี่โกด้วยนะคะ รับรองว่าพี่โก จะจำไปจนวันตายเลยค่ะ
จริงเหรอเมย พี่อดใจรอแทบไม่ไหวแล้วอ่ะ
แต่พี่ห้ามแกะออกนะ
จ้ะพี่สัญญาพี่จะไม่เปิดตาเลยหลับตาสนิทเลย
พร้อมจะโดนจูบหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับ
หนึ่ง สอง สาม
นี่พวกมึงกล้าดียังไง ทำกับกูแบบนี้อ่ะมันจะเกินไปนะ
เกินไปยังไง สำหรับผู้ชายที่โรคจิตเหมือนแกอะ โดนแบบนี้มันก็สมควรแล้วล่ะ เป็นไง รสชาติหมัดอะมันหอมหวานดีไหม
กูไม่สน ยังไง กูจะเอาเรื่องนี้ไปฟ้องพ่อ ไอ้แน็ก พ่อรักกูมากกว่ามึงยังไงพ่อก็ต้องเข้าข้างกู เพราะพ่อรักกูมากกว่ามึง
ไอ้โก มึงมันพี่กูนะ มึงเลิกใช้นิสัยปัญญาอ่อนแบบนี้ได้ละ เวลามีปัญหาก็ฟ้องพ่อ ไอ้ขี้แย่เอ้ย แล้วมึงอย่าคิดนะ ว่าพ่อจะเข้าข้างมึงตลอดอะ เพราะว่ากู มีหลักฐานทุกอย่าง ในสิ่งที่มึงทำชั่วในวันนี้ แต้ม
ค่ะ
มึงก็คอยดู ว่าถ้ากูส่งหลักฐานชิ้นนี้ให้พ่อ พ่อจะเข้าข้างใคร แล้วจะจัดการในโรคจิตอย่างมึงยังไง
ไอ้แน็ก แต่กูเป็นพี่ชายมึงนะ
มึงยังเห็นกูเป็นน้องอยู่เหรอ มึงทำชั่วกับกูได้ขนาดนี้ หลังจากนี้ไป มึงกับกู ตัดขาดความเป็นพี่น้องกัน แล้วมึงจะไสหัวออกไปไหนก็ไปเลยนะไม่ต้องกลับมาให้กูเห็นหน้า กูไม่อยากเห็นไอ้โรคจิตอย่างมึง ไป
ฝากไว้ก่อนเถอะมึง
ไม่ครับ เรารีบเข้าไปร่วมพิธีแต่งงานกันเถอะ ป่านนี้ แขกในงานอ่ะ คงรอเราแย่แล้ว
เดี๋ยวจับให้นะคะ ไปค่ะ